สวัสดีครับมิสเตอร์เอภาพยนตร์ครับ นี่ก็เข้าประจำฐานแล้วครับ แดดร้อนมากครับวันนี้ลงของกันแล้ว รถจอดเยอะเลยครับในวัด ฝั่งนู้นมีงานศพครับ ทำให้รถเยอะนะครับ แต่จริงๆแล้วเราไม่ได้มาฉายงานศพ เรามาฉายงานทำบุญกระดูกครับทำบุญอัฐิ แต่มันอยู่ใกล้กันกับงานศพนะครับ เจ้าภาพจริงๆจ้างงานเป็นเมื่อวานแต่เลื่อนมาเป็นวันนี้ครับ เพราะว่าเพื่อให้งานศพเขาเอาศพออกพร้อมกันกับเรา มาฉายหนังพอดี นะครับคืนนี้ชมกันยันสว่างครับที่บ้าน คอนกามครับวัดเก่าบ้านคอนกามครับอำเภอยางชุมน้อยครับจังหวัดศรีสะเกษ พนักงานมาถึงก็ ลงของเลยครับลุยกันเลย นะครับ ประกอบโครง
ตามด้วยอุบาสกอุบาสิกาขาว
ไปแล้วครับหนึ่งข้าง
บวชขาวชีธรรม
เฮ้ยประกอบโครงใกล้เสร็จแล้วครับส่วนตู้ลงไปแล้วหนึ่งข้าง
เดินตามหลัง
อีกข้างหนึ่งลงไม่ได้ครับติดรถกระบะเดี๋ยวรอ
พระคุณเจ้านะ
งานศพข้างในเสร็จก่อนครับ
คณะเจ้าภาพขอบ พระคุณ ทุกท่านครับ ทางคณะเจ้าภาพมีความ
อันนี้ก็ลงจอ 12 เมตรครับ
ซาบซึ้งเป็นอย่างดียิ่ง
2 เมตร
ที่ท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายได้กรุณามาร่วมงานฌาปนกิจศพของคุณแม่จอมศรีบุตรศรีในวันนี้ โดยเฉพาะ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลคอนกลาง ท่านพรชัยบุตรศรีข้าราชการบำนาญท่านรุ่งเพชร ทับเทียม นะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่ ขอบคุณร้อยตำรวจเอกประมูลมณีนิน รองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรวังหิน ร้อยตำรวจตรีจำเนียน บุญเลิศ นะครับรองราชการ
ดูด้านข้างกันครับเป็นยังไง
อุบลราชธานี
ครับ
ที่ทุกท่านโดยเฉพาะท่านกำนันกสิวิมลทองโพ ท่านผู้ใหญ่ ทุกหมู่ครับขอบคุณอย่างสูงยิ่งครับ ก็สร้างความไล่ว่า เพิ่นได้ห่อเข่าเด้อ ผู้ใดรับประทานอาหารทอดกับเที่ยงอยู่ อยู่บ้านไปเข้า
กำลังขึ้นจอครับ 12 เมตรครับวันนี้ บรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับแต่ไม่มีลม ร้อนอบอ้าวมากครับ ร้อยจอก็จะแบ่งครึ่งกันครับ เริ่มจากครึ่งจอครับคน2คนครับ จะดึงจากครึ่งจอออกข้างครับ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
เสร็จแล้วครับแต่วันนี้ไฟป้ายขาดไป 1 ป้ายครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
โอ้ไม่รู้จะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อธิบายยังไงพนักงานลองซ่อมดูก็
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
ไม่น่าจะผ่านครับก็เลย
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ปล่อยให้ขาดไปเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยซ่อมครับ
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
เพราะเราจะมีงานยาวช่วงสงกรานต์ครับ ก็เลยปล่อยไปปล่อยเลยตามเลยมันไปครับ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ไม่เป็นไรครับ มันขาดก็ไม่เป็นไร
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
เดี๋ยวค่อยซ่อม ต่อไปก็ขั้นตอนการเซตระบบจอครับเซตระบบฉาย
สังฆังสรณังคัจฉามิ
เดี๋ยวเราจะมาเซตระบบฉายหนังกัน
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
นะครับ เครื่องฉายก็ตั้งแล้วครับ นะครับ
ทุติยัมปิธัมมังสร
เดี๋ยว ผมจะ เซตระบบบนจอครับ
ณังคัจฉามิ ทุติยัมปิ
ตั้งเครื่องครับ ตั้งเครื่อง test ระบบ นะครับ test ระบบ ด้วยเครื่องเล่นขั้นเทพกับ เลเซอร์ Epson L610 ครับ L610U test ระบบ
จำคันนี้ได้ไหม ผู้หูร่วมรบนายที่มันตาบอดแต่ไม่รู้ตัวน่ะ ใช่ไอ้นั่นแหละ ขี่ไปทางซ้ายอีกฟุตหนึ่งหัวฉันระเบิดแน่
ถ้าฉันอยากให้ตายแกไม่รอดแน่หรอก วันนี้ป๋าจะเป็นคนคัดสรรของดีให้ลองเองไอ้โหดตัวจริงอยู่นี่แล้ว M14 ส่งตรงจากวังของสัตว์ดำเล็งมันโคตรๆในกล้องบลูทูธ
เธออยู่ไหน มีคลับพิเศษเฉพาะพวก
ฝนตกหนักครับ เลยต้องปิดไฟข้างบน
โอ้ยเอามา
ฝนตกหนักอุ้มหยุดครับ
จะแทงก็แทงลงไปเลยสิเว้ย ไม่ลงแค่นี้ ทางน้อย เฮียบิ๊กอยู่ไหม เฮียบิ๊กกำลังงีบอยู่มีอะไรพูดกับกูได้ งั้นนั่งรอตรงนี้แล้วกัน เฮ้ย นี่แล้วก็พูดมาสิว่า
เช้าแล้วครับ ได้เวลาเก็บของ เก็บของกัน เก็บของ ฝนตกครับเมื่อคืน แฉะไปหมดเลยครับ พนักงานกำลังเก็บของ เริ่มเก็บของกันเลยครับ สว่างแล้วส่งงานเจ้าภาพเรียบร้อย
บังหน้าแกได้เมื่อไหร่ก็จะจับหญิงพืชให้ดู